น้ำพริกนรกปลาย่างมาแล้วจ้า มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
คนกันต่อจ้า คนไว้ทีเดียวเลยนะคะ แล้วเราไปเตรียมน้ำกันนะคะ พอเตรียมน้ำเสร็จนะคะ เราค่อยเอาเครื่องตรงเนี้ยนะคะ ที่เรา คลุกไว้ตรงเนี้ยนะคะ นี่ค่ะทุกคน หอมกระเทียมเจียวนะคะ ปลากุ้งนะคะ พริกป่นนะคะ ที่เรา คนคลุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำขั้นตอนต่อไปกันจ้ะ
คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่แอบคนไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะตั้งกล้อง
นี่ค่ะทุกคน น้ำพริกนรกปลาย่างที่ได้นะคะ นรกแตกจริงๆนะคะ เผ็ดร้อนมากเลยนะคะ ขออนุญาตไปคนต่อก่อนนะคะ